สวัสดีค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะคะ พลังงานในวันนี้มาดูกันหน่อยสิว่า พลังงานความรักของคุณกับคนที่ห่างไกลกัน Energy จะเป็นยังไง คุณจะสมหวังในอนาคตหรือไม่ พลังงานตรงนี้ความรักของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าในตอนนี้คุณรู้สึกห่างไกลกับคนรัก ไม่ว่าจะเป็นรักทางไกลหรือแม้กระทั่งคนรักที่เดินจากกันไปอยู่นะคะ พลังงานไพ่มี Wheel Fortune มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เป็นเรื่องที่ดี เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเซอร์ไพรส์ให้กับคุณ และที่สำคัญคือ Energy นี้ยังหมายถึง Unfinished Business ในคู่รักบางคู่ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สามารถกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งด้วยสำหรับบางท่านสำหรับบางคู่รัก Energy มีไพ่ The Star ความหวังที่จะเป็นจริง หรือฝันที่จะเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นสำหรับบางท่านไพ่ที่เป็นเจ้าของพลังงานของคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ คุณจะมีความสมหวังในรักที่คุณรู้สึกยังขาดและรออยู่